แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับครับผมมังกรทอง ศิษย์นายกทวีปตะพงครับ
การเตรียมตัวไฟต์นี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เตรียมตัวดีครับซ้อมเป็นเดือนครับ
ซ้อม ซ้อมมานานไหม
นานครับ
ช่วงโควิดได้ทำร่างกายบ้างไหม
ก็วิ่งไว้บ้างครับ
แล้วคู่ปล้ำที่ค่ายมีใครบ้าง
มีบิวแล้วก็พี่แบ็กแมนครับช่วยปั้ม
เคยเจอคู่ชกมายัง
ไม่เคยครับ
แล้วคิดหนักใจอะไรไหม
ไม่ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวไหมคิดว่า
ก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้วเรื่องน้ำหนักเป็นไงบ้าง
หนักสบายครับ ปล่อย62
ปล่อย62อายุเท่าไหร่ปีนี้
23ครับ
ส่วนสูงล่ะ
165
เราเป็นคนจังหวัดไหน
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนๆให้ช่วยติดตามเลย
ครับฝากแฟนๆช่วยติดตามผมมังกรทองด้วยนะครับอาทิตย์นี้ครับเต็มที่ครับ
ครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพลเสน่ห์ ชภูมิพัฒน์ครับ
การเตรียมตัวไฟต์นี้เป็นไงบ้างซ้อมนานไหม
ซ้อมนานอยู่ครับ เป็นเดือนครับ
แล้วช่วงที่หยุดโควิดเนี่ยเราทำร่างกายไปบ้างปะ
ทำอยู่ครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่แต่ค่ายครับ
คู่ปล้ำที่ค่ายนี่มีใครบ้าง
มีเด่นครับ และก็ฉลามเสือฟันนรงค์ครับ หลายตัวอยู่ครับ
เคยเจอคู่ชกมาหรือยัง
ไม่เคยครับ
แล้วหนักใจอะไรไหมในการเจอในครั้งนี้
ก็หนักใจอยู่ครับ เจอเจ้าถิ่นครับ
แล้วคิดว่าเขามีอะไรน่ากลัวไหม
ก็มีเข่าครับ ครับ เหมือนกันครับ
แล้วเรื่องน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีปัญหาครับ น้ำหนักสบายสบายครับ
เราคุมมากี่โล
ประมาณ3 กิโล4 กิโลครับ
แล้วปล่อยๆเราน้ำหนักเท่าไหร่
61ครึ่งได้ครับ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
22 23นะครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ170ครับ
เราเป็นคนจังหวัดไหน
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฝากแฟนๆให้ช่วยกำลังใจเราหน่อย
ฝากแฟนมวยชาวนครศรีครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ อาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ